อยากกราบเรียนท่านทั้งหลายนิดนึงนะครับว่าที่นี่นะครับ เราเห็นว่าเวลาเรามางานอย่างเงี้ยน้ำท่าเรามีใช้ แต่ที่ลำบากที่สุดในวัดตรงนี้ก็คือเรื่องระบบการชักน้ำนะครับ เมื่อตอนที่ผมบวชแล้วมาอยู่ที่นี่เราก็พยายามที่จะแก้ปัญหาน้ำมาโดยตลอด และเจาะบาดาลนี่นะครับ เจาะตรงนี้จุดหนึ่งเจาะหลายๆจุดนี่นะครับ จะมีน้ำใช้นิดเดียวแล้วก็พอถึงแล้งเนี่ย ก็จะไม่มีน้ำใช้ เพราะฉะนั้นเวลาที่มีงานในช่วงหน้าแล้งเนี่ยที่นี่จะลำบากที่สุดคือเรื่องน้ำนะครับ แต่เพียงแต่น้ำที่นี่ดีอย่างเห็นไหมครับ ฟอกสบู่นะน้ำราดทีเดียวนี่นะหายหมดเลยที่นี่น้ำค่อนข้างที่จะล้างสบู่ได้จึงไม่ค่อยเปลืองเท่าไหร่นะครับ แต่ถึงอย่างไรเวลามีงานเนี่ยก็ค่อนข้างลำบาก ก็เลยปรารภกับท่านอาจารย์พระอาจารย์บรรเพ็ญนะครับว่าวิธีการแก้ก็คือว่าเราจะต้องทำยังไงก็ได้นะครับ ที่จะต้องทำสร้างถังน้ำนะครับ ข้างบนเนี่ยที่มีปริมาตรค่อนข้างสูง พอหน้าฝนอย่างเงี้ยนะครับ พอน้ำบาดาลมีเนี่ยเราก็ต้องสูบขึ้นไปเรื่อยๆนึกออกไหมครับ สูบเก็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 บเต็มปริมาณทั้งหมดนะครับ เมื่อเต็มปริมาณตรงนั้นปุ๊บเนี่ย เราก็ใช้ไปเรื่อยๆ พอถึงหน้าแล้งเวลามีงาน เราก็ถึงจะเปิดไอ้ตัวถังสำรองเราใช้ แล้วก็สูบขึ้นมาได้ หน้าฝนก็จะสูบขึ้นมาอย่างนี้ มีหนทางเดียวที่กราบเรียนกับครูบาอาจารย์นะครับ เพราะฉะนั้นฝากท่านทั้งหลายนิดนึงนะครับ มีโชคมีลาภหรืออยากจะทำบุญนะครับ แต่ผมคิดว่าผมปรารภว่าตั้งจิตอธิษฐานตอนที่มาอยู่ที่นี่ต้องกราบเรียนอย่างนั้นนะครับ ว่าอะไรที่เป็นข้อขัดข้องของวัดป่าหนองเม็ก ช่วงที่ผมมาจำพรรษาอยู่ เราจะทำทุกวิถีทางนะครับ เต็มความสามารถที่จะทำให้วัดป่าหนองเม็กนั้นเนี่ยนะครับ มีความอยู่ควรแก่การปฏิบัติธรรม และศาลาหลังนี้คุณเห็นไหมครับว่ามันใหญ่มากๆ แต่เวลาที่เราไม่มากันอย่างนี้ศาลาหลังนี้นี่นะครับ สงสารพระครับ วังเวงมาก ก็จะมีเสื่ออยู่2ผืน <laughs> นะครับ มีชาวบ้านนั่งอยู่ตรงนี้ไม่กี่คนนะครับ ซึ่งศาลาหลังนี้สร้างก่อนที่อาจารย์บำเพ็ญจะท่านมาอยู่ที่นี่นะครับ และท่านเองท่านก็มาลำบากอยู่ที่นี่ ตั้งแต่พรรษาน้อยๆ จนวันนี้เป็นพระเถระใหญ่แล้วนะครับ เพิ่งจะสำเร็จเสร็จสิ้นอย่างที่ท่านเห็นนี่นะครับ ภายในพรรษาที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นก็ขอบอกญาติมิตรทั้งหลายนะครับ ว่าถ้าเราจะมีกุศลจิตก็แจ้งมาที่ผมก็ได้นะครับ หรือแจ้งที่ท่านอาจารย์ก็ได้ แต่ผมคิดว่าสิ่งสุดท้ายเนี่ยครับ ที่จะควรทำให้เร็วที่สุดก็คือเรื่องน้ำ เพราะหน้าแล้งเนี่ยคราวที่ผ่านมาเนี่ยแล้งที่ผ่านมาก็กราบเรียนถามพระอาจารย์ว่าน้ำเป็นยังไงบ้าง ท่านก็บอกว่าก็อัตคัดนะครับ คือใช้ก็ต้องระมัดระวัง คือการระบบการจัดเก็บเราไม่มีนะครับ คือใช้ขึ้นถังเล็กแล้วก็ปล่อยลง ขึ้นถังเล็กปล่อยลง แล้วนี่พอถ้าเกิดน้ำบาดาลแห้งใช่ไหมครับ เราก็ไม่รู้จะสูบตรงไหนมาใช้ พระป่านะครับ ยังไงก็อยู่ได้ ยกเว้นไม่มีน้ำอยู่ไม่ได้ นี่คือสิ่งที่หลวงปู่เสนปัญญาธโรบอกผม ไปที่ใดก็ตามแต่เรื่องน้ำเป็นเรื่องสำคัญมาก ท่านถึงขุดสระขุดอะไรไว้ แต่ว่าเห็นไหมเราก็จะมีสระน้ำเหมือนกัน แต่เราจะเห็นว่าสภาพของสระน้ำนี่นะครับ คือท่านถามว่าใช้อาบได้ไหมนะครับ ผมบอก โภคก็ยังพอได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ดี ถูกไหมครับ แล้วเราพวกเราเองเห็นไหมเราอาบเราก็มีความรู้สึกเนาะว่าเรารังเกียจครูบาอาจารย์ท่านจะวางยังไงก็ตามแต่นะครับ ก็ไม่ได้สะดวกกับท่านนะครับ จึงขอกราบเรียนท่านทั้งหลายว่า ถ้าวันนี้นะครับพอที่จะนะครับร่วมบุญร่วมกุศลตรงนี้นะการถวายน้ำให้พระเนี่ยนะครับ การน้ำใช้ให้พระเนี่ยคือความร่มเย็น ผมกราบเรียนอย่างนี้นะครับ ชีวิตเราจะร่มเย็น ถ้าใครยังไงคิดในใจปรารถนาสิ่งใดยังไงก็คิดไว้นะครับ แล้วเราจะค่อยคุยกันนะครับ เพราะฉะนั้นเอาละครับ เดี๋ยวเราจะได้ไม่เสียเวลาครูบาอาจารย์ไม่ต้องรอนะครับ ประกาศยอดนะครับของหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อนาคนะครับ หลวงพ่ออำนาจนะครับ เราก็เรียกแต่ว่าหลวงพ่ออำนาจนะครับ เรียกแต่ท่านว่าหลวงพ่อนาคมาตลอดก็ไม่รู้ว่า ตัวนาคคืออะไรนะครับ ก็คือหลวงพ่ออำนาจนะครับ ท่านเป็นครูบาอาจารย์ที่อาวุโสที่สุดนะครับ แล้วก็ท่านก็อยู่ที่นี่นะครับ แต่ว่าไม่ได้รักษาการหรือเป็นเจ้าอาวาสนะครับ ท่านอยากจะไปไหนท่านก็ไป ท่านเป็นพระที่ค่อนข้างอิสระนะครับ แต่ว่า2 ปีแล้วมั้งครับ 2 พรรษา 3 พรรษา ท่านก็อยู่ที่นี่นะครับ ดูแลแล้วก็เป็นที่ปรึกษาของพระอาจารย์ในฐานะเจ้าอาวาสนะครับ ท่านบอกว่ายอดเมื่อกี้ไม่สวย ตอนนี้ไม่ทราบว่าสวยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ ตอนนี้เท่ากับ 331,439 บาทครับ สาธุ เอาแล้วนะผม เอาละครับ รับ